ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทศรีขรภูมินะครับ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบๆปราสาทนะครับ จะมีบาลายนะครับมีบ่อน้ำนะครับ ปราสาทศรีขรภูมินี้ก็อยู่ที่บ้านละแงงนะครับอำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยปราสาทก่ออิฐนะครับ จำนวน5หลังนะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับอันนี้ก็ เป็น ข้างในนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับคือปราสาทศรีขรภูมินะครับซึ่งก็เป็นศิลปะแบบเขมรนะครับแล้วก็สร้างขึ้นในราวประมาณ เขาเรียกว่าศตวรรษที่17นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นวัดในพุทธศาสนานะครับในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 22-23 นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับลักษณะของตัวปราสาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะครับว่า ตัวปราสาทตรงนี้มีความงดงามยังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับปราสาทนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นปราสาทนะครับที่ มีความเชื่อมโยงกับนะครับพุทธเขาเรียกว่า ศาสนาพระฮินดูนะครับนิกาย นะครับ ไซนบนิกายนะครับซึ่งนับถือของพระศิวะนะครับ แล้วก็หน้าประตูนะครับก็จะมีรูปของ พระศิวะนะครับ นาฏการก็คือพระศิวะร่ายรำนะครับก็มีทั้งหมด10กรนะครับแล้วก็จะล้อมรอบด้วยบรรดานะครับเทพเทวดาต่างๆนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นตัวปราสาทข้างบนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตรงนี้ นะครับ เป็นบริเวณหน้าประตูนะครับก็จะมี รูปของนางอัปสรนะครับอยู่ทั้งสองด้านนะครับ เราลองเข้าไปดู ตัว ด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะเดินเข้าไปนะครับ นี่บอกว่าให้เราถอดรองเท้านะครับเราลอง ถอดรองเท้าเข้าไปนะครับ นะครับข้างในก็จะมีเป็น แท่งหินนะครับสีบลึงนะครับมีรูปปั้นของพระ พิฆเนศนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ ในบริเวณข้างในนะครับผม ที่เป็นลักษณะหินที่อยู่ข้างในนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าปราสาทศรีขรภูมิเนี่ยนะครับในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 เนี่ยนะครับก็เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูนะครับก่อนที่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-23 เนี่ยนะครับก็จะถูกจัดแปลงให้เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายหินยานนะครับ เราลองไปดูเนาะนะครับ อันนี้เป็นปราสาทนะครับที่อยู่ รายรอบนะครับ นี่ก็จะมีนะครับ ลองไปดูข้างในนะครับ ครับลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ จะเป็นปราสาทอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นบริเวณข้างๆนะครับ เราก็อาจจะเห็นนะครับ ป้ายต่างๆนะครับ ครับ ประตูทางด้านนี้นะครับ ครับ แผนผังหลักนะครับของปราสาทก็คือปราสาทจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็จะมีปราสาทนะครับปราสาทหินเนี่ยนะครับเรียงรายอยู่โดยรอบนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด5ปราสาทนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับในปราสาทศรีขรภูมิอันนี้ก็จะเป็นปราสาทประธานนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีปราสาทบริวารนะครับอยู่บริเวณ4มุมนะครับโดยรอบปราสาทประธานนะครับที่อยู่บริเวณด้านนี้ นะครับอันนี้ก็ บริเวณปราสาทประธานนี้ก็จะมีรูปสลักนะครับ ของเทพเทวดานะครับของนางอัปสรนะครับแล้วก็มี รูปปั้นของ มีทับหลังนะครับของพระศิวะนะครับกำลังไล่ลำนะครับต้องมีทั้งหมด10กรนะครับ
หนักไม่เกิน 2.5 ไมครอน ในปีพุทธศักราช 2564 มีแนวโน้มเกินมาตรฐานในหลายพื้นที่จากปรากฏการณ์เอลนีโญ
ครับ อันนี้ก็จะมีคำจารึกนะครับภาษาขอม ใช่ บานประตูนะครับ
ซึ่งจะส่งผลให้สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน
นะครับ เป็นภาพของพระศิวะนะครับกำลังไล่ลำนะครับแล้วก็ประทับอยู่บนหงส์3 ตัวนะครับ
จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตเทศบาลทราบ และระมัดระวังฝุ่นละอองดังกล่าว
ในด้านของเขาเรียกว่าทางด้าน ขวามือนะครับหรือทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยก็จะเป็นรูปของ พระพรหมนะครับซึ่งมีพระพักตร์สีหน้าแล้วก็มีรูปของพระพิฆเนศนะครับอยู่ นะครับ
ประชาสัมพันธ์โดยเทศบาลตำบลศรีขรภูมิ
ที่จะเป็นเทพทวารบาลนะครับที่เป็นคนที่ปกปักรักษาบานประตูนะครับ
โปรดแจ้งข้อมูลได้ที่งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลศรีขรภูมิ
ถ้าย้อนกลับมาหน่อยก็จะเป็นภาพของนางอัปสรที่กำลังไล่ลำนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์
ดังนั้นด้าน
044-561-243 ต่อ 1 ค่ะ
ข้างของประตูนะครับก็จะต้องมี
เสียงตามสายเทศบาลตำบลศรีขรภูมิ
ทวารบาลหรือต้องมีเทพนะครับที่ปกปักรักษานะครับ
กลับมาพบกับท่านอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์
เทวสถานแห่งนี้นะครับ
สำหรับวัน
ภาพพระนารายณ์สี่กรนะครับ แล้วก็ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของพระแม่อุมาเทวีนะครับ ซึ่งเป็นพระชายาของพระศิวะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระศิวะ10กรนะกำลังไล่ลำ นะครับ บริเวณหงส์3ตัว นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นพระพรหมแล้วนี่ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนางอัปสร อาณาบริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะมีคูน้ำนะครับ สระน้ำนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านนั้นก็มีนะครับ สถานนะครับ ตรงนี้นะครับข้างในนะครับ จะเห็นนะครับ สังเกตนะครับว่า ตัวปราสาทนะครับ ก็จะตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับ ซึ่งก็ยกมาให้สูงจากพื้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคติ ในทางจักรวาลวิทยานะครับ ว่าได้เรื่องของการ เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ การที่จะต้องสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่อยู่บนที่สูง นะครับ ในพื้นที่ของเขมรนะครับ บางแห่งก็นิยมสร้างเทวสถานบริเวณภูเขา นะครับ ในบางพื้นที่ก็นิยมที่จะเอาดินนะครับขนขึ้นไปนะครับ กอง นะครับ ถมให้สูงเหมือนภูเขา แล้วก็สร้างปราสาทที่อยู่ข้างบนกองดิน อันนี้ก็คือคตินะครับ ความเชื่อว่าในเรื่องของจักรวาลวิทยา นะครับ ความเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่จะต้อง สิงสถิตนะครับ หรือว่าประทับอยู่บนที่ที่สูงเพื่อที่จะมองเห็นประชาชนหรือว่าอาณาประชาราษฎร์นะครับ ที่จะต้องปกปักรักษาหรือดูแลนะครับ เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ในตัวปราสาทต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูต่อนะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ในตัวของจารึกอักษรธรรมนะครับ ก็ มีการระบุถึงเรื่องของการบูรณะนะครับ เทวสถานตรงนี้นะครับ ในช่วง ที่อิทธิพลของศาสนาฮินดูเริ่มเสื่อมลงนะครับ แล้วก็มีอิทธิพลของพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ที่เข้ามานะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับ ตรงนั้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับ ในตัวอักษรธรรมหรือตัวอักษรขอมที่ปรากฏอยู่ในบานประตูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบัวยอดปราสาทนะครับ ซึ่งก็ทำมาจากหินทรายนะครับ อันนี้จะเป็นศิลปะในสมัยลพบุรี นะครับ ก็พบที่ปราสาทศรีขรภูมิอำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ นะครับ นี่ก็จะเป็น บัวยอดปราสาทนะครับที่นะครับ นี่นะครับเราก็กำลังจะไปที่ปราสาทช่างปี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะถึงตำบลช่างปี่นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะว่า GPS ของพี่นายจะนำทางเราไป นะครับ ถูกต้องหรือเปล่านะ อากาศยามเย็นนะครับ ยามเย็นก็นักเรียนนะครับ กลับบ้าน นี้ก็คนก็กำลังจูงวัวควายนะครับ กลับบ้านมีศาลด้วยนะ ตรงนี้จะตรงไปปราสาทช่างปี่นะฮะ
เข้าตรงนี้
ที่เราเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับรถนะฮะ นี่นะครับเราก็มาที่ปราสาทนะครับช่างปี่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีตัวบารายสระน้ำนะครับแล้วก็ บริเวณ ของ นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับปราสาทตรงนี้เนี่ยก็จะก่อด้วยศิลาแลงนะครับ ซึ่ง ก็มีความเชื่อนะครับว่าที่นี่นะครับเป็นอโรคยศาลานะครับซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงโปรดให้สร้างนะครับซึ่งมีทั้งหมด102แห่งนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน102แห่งนะครับ ก็เป็นสถานที่สำหรับใช้ในการรักษาโรคนะครับ หรือรักษาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอโรคยศาลานะครับ เราเรียกปราสาท นะครับช่างปี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบเนาะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินศิลาแลงนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับ ในบริเวณนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ โอ้ศิลาแลงนะครับ จะพยายามเดินเข้าไปรอบๆปราสาทนะครับ ก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็เป็นปราสาท เก่าแก่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็ เชื่อกันว่าเป็นอโรคยศาลานะครับ102แห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์นะครับของขอมเนี่ยนะครับ โปรดให้สร้างนะครับ บริเวณรอบๆนะครับเราก็จะเห็นมีนะครับมีบ่อน้ำนะครับ มี ฐานนะครับที่ทำจากศิลาแลงนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแบบ โดยรอบนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงนั้นอีกแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองศิลาแลงนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ปราสาทช่างปี่นะครับอันนี้นะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับ อันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ เป็นปราสาทที่เก่าแก่นะครับพอสมควรเหมือนกัน นะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำที่ เชื่อกันว่าที่นี่เป็นอโรคยศาลานะครับที่สำคัญนะครับ โอ้บ่อน้ำนี่ใสสะอาดเลยเนาะ ดูดิ ครับ จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับนี่จะเป็นอโลคยศาลานะครับก็จะมีห้องต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ครับ อ๋อ นี่เข้าไปได้ไหม
ของข้าม
อ๋อ เนี่ย ก็จะมีคนเอาดอกไม้ธูปเทียนเนาะมา
น่าจะประตูไม้ครับ
เป็นบริเวณโดยรอบๆนะครับตัวปราสาทนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอโลคยศาลานะครับ102แห่งนะครับ ครับ นี่ก็คือ ศิลาแลงนะครับในส่วนที่ทำปราสาทนะครับที่ยังคงเหลืออยู่ นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตของอบต.นะครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับโดยรอบนะครับเป็นสระน้ำที่ถูกขุดเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าปราสาทช่างปี่นะครับอยู่ที่บ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด สุรินทร์นะครับเป็นศาสนสถานในลัทธิมหายานก่อด้วยศิลาแลงและหินทรายนะครับ มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่18นะครับสิ่งก่อสร้างบริเวณนี้ก็มีปราสาทประธานวิหารหรือบรรณาลัยนะครับมีกำแพงแก้วมีประตูซุ้มและมีสระน้ำนะครับ แล้วก็การขุดแต่งโบราณคดีก็พบวัตถุสำคัญนะครับเช่น ประติมากรรมพระไภสัชนะครับคุรุไวทูริยะนะครับพระศรีสุริยะไวยนะครับโรจนะจันทโรตินะครับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรรวมถึงพระยมนะครับ แล้วก็โบราณสถานแห่งนี้ก็เป็นอโลคยศาลาสถานพยาบาลในจำนวน102แห่งนะครับเพื่อรักษาผู้เจ็บป่วยในราชอาณาจักร นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับในทางประวัติศาสตร์นะครับผม
มีท่านั่งไม้ทุกหัว